ถ้าท่านกำลังมองหาอาชีพเสริม ที่สามารถทำงานที่บ้านได้ วันนี้โอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะ เพียงแค่คุณมีมือถือ เพียงแค่คุณอย่าหยุดการเรียนรู้ เพียงแค่คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ Crowd1 ธุรกิจระดับโลก Crowd1 ทำง่ายๆ ได้ที่บ้านของคุณเอง Crowd1 ทำที่ไหนก็ได้ทั่วโลก ปัจจุบันเรามีนักการตลาดของ Crowd1 อยู่ทั้งหมด 180 ทั่วประเทศบนโลกใบนี้ และในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงบางส่วนของนักการตลาด Crowd1 ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ออสเตรเลีย เบลเยียม เยอรมัน ฮอลแลนด์ มอลตา ท่านสามารถทำที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ เพียงแค่ท่านสมัครสมาชิกกับ Crowd1 Crowd1 ทำงานง่ายๆค่ะ แค่ 4 ข้อสำหรับ Crowd1 สมัครสมาชิก เรียนรู้ บอกต่อสมาชิก สอนสมาชิกให้ทำงานแบบท่าน Crowd1 สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิต Crowd1 มีรายได้ที่ต่อเนื่อง รายได้ของ Crowd1 สามารถตกทอดเป็นมรดกของลูกหลานท่านได้ โดยที่ลูกหลานท่านไม่ต้องมาเริ่มใหม่ Crowd1 ทำงานด้วยระบบทีม เพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง น้องช่วยพี่ วันนี้พวกเราทำได้ คุณก็ทำได้